พี่เอกพลนะครับ สั่งมาแล้วนะครับ แบงค์10 บาทนะครับ นี่ครับแบงค์10 บาทแบบนี้เลยนะครับ ทรงม้าแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับใบละ 40 บาทจริงๆนะครับเพื่อนๆใบละนะครับ 40 บาทจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับให้เพื่อนๆดูลายน้ำนะครับเห็นลายน้ำนะครับเพื่อนๆลายน้ำนะครับ แล้วก็เส้นไมโครฟิล์มนะครับเห็นนะครับเส้นไมโครฟิล์มนะครับเพื่อนๆเอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆเอาเป็นว่านะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับพี่เอกพลสั่งมาแล้วนะครับ ที่สำคัญนะครับเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ใบเดียวก็ส่งครับเพื่อนๆใบเดียวตีก็ส่งนะครับ ใบเดียวก็ส่งนะครับสำหรับนะครับนี่เลยนะครับ นี่แบงค์10 บาทนะครับ แบงค์10 บาทนะครับ ใบละ 40 บาทนะครับ เงื่อนไขเดียวครับเพื่อนๆเงื่อนไขเดียวก็คือค่าขนส่งนะครับ ค่าขนส่งคือถ้าเพื่อนๆโอนเนี่ยถ้าเพื่อนๆโอนเนี่ยค่าจัดส่งก็จะอยู่ที่นะครับ ค่าจัดส่งก็จะอยู่ที่ 59 บาทนะครับ แต่ถ้าปลายทางค่าส่ง100ครับ